Dharma Drama วันนี้ขอเสนอเรื่อง สติ เซฟ สโตรค การใช้สติสมาธิในภาวะวิกฤต ในสภาวะวิกฤต เราจะได้เห็นประโยชน์อย่างยิ่งของการฝึกสมาธิจนมีสติตั้งมั่น สภาวะวิกฤตอย่างเช่นการเจ็บป่วยโดยกระทันหัน อุบัติเหตุหรือการพบเหตุการณ์ที่ มีอันตราย จากเหตุการณ์จริง ชายคนหนึ่งสมมติว่าชื่อนายพล ไปนั่งจิบกาแฟในร้าน จากนั้นสักพัก เดินก็ไปทำธุระในห้องน้ำ เมื่อได้ทำธุระเสร็จแล้วผุดลุกขึ้นเพื่อจะออกจากห้องน้ำปรากฏว่า เกิดอาการบ้านหมุนคือภาพที่เห็นตรงหน้านั้นมีการเคลื่อนตัวไปมา ทำให้ไม่สามารถที่จะทรงตัวได้ ซึ่ง พบภายหลังจากไปตรวจหลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไป ก็พบว่าเป็นเพราะความดันสูงเสี่ยงต่อการสโตรกเป็นอย่างมาก โดยทั่วไปความตกใจจะทำให้พยายามเดินออกมาเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เพราะว่า เหตุการณ์นี้เสียการทรงตัว อาจเกิดการล้มจนทำให้ศีรษะกระทบพื้นหรือสิ่งของต่างๆจนอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ แต่นายพล มีสติตั้งมั่น โดยเหตุที่ได้เคยฝึกสมาธิเจริญสติมานาน ก็ทำการเพ่งพิจารณาภาพบ้านหมุนที่อยู่ตรงหน้าอย่างทันทีทันใด คือ ระลึกได้ทันทีทันใดว่า ถ้าเดินออกไปจะเกิดอันตรายอย่างมากเพราะว่า ไม่สามารถเดิน ได้แล้วเสียการทรงตัวไปแล้ว ซึ่ง ที่มองเห็นเหตุการณ์แล้วก็ระลึกได้เพราะว่า เป็นการที่จิตสามารถแยกตัวออกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เลยไม่ถูกเหตุการณ์ลากพาไปลากจูงไป จนขาดสติไปด้วย นั่นก็คือถ้าถูกลากไปจูงไปจนขาดสติ ก็จะพยายามเดินไปขอความช่วยเหลือ ทั้งที่ลืมไปว่า ไม่สามารถทรงตัวได้แล้วไม่สามารถเดินออกไปได้แล้ว ฉะนั้นเมื่อตั้งสติได้นายพลจึงนั่งลงที่ชักโครกก่อนแล้วทำสมาธิ ประมาณสามนาทีโดยหลับตาทำสมาธิไปด้วย จากนั้น ลืมตาขึ้นอีกครั้งหนึ่งก็พบว่าบ้านหมุนหายไปละคือภาพที่เห็น ไม่มีการเคลื่อนตัวไปมา อยู่นิ่งๆตามปกติ ที่เราเห็น แล้วก็ลอง ผุดลุกขึ้นเมื่อเห็นว่าทรงตัวได้จึงเดินไปจากห้องน้ำ เพื่อไปขอความช่วยเหลือและเดินทางไปพบแพทย์ต่อไป อันนี้ก็คือการที่จิตที่ตั้งมั่นมีสติ และมีความว่องไวสามารถระลึก ได้ว่า ควรจะทำ อย่างไรกับเหตุการณ์ตรงหน้า อย่างถูกต้องนะครับ การสติตั้งมั่นจึงสามารถช่วยรักษาชีวิตในยามเกิดวิกฤตเช่นนี้ได้เป็นอย่างดี เป็นผลมาจากการเจริญสมาธิภาวนาโดยตรง จะทำให้สามารถ โต้ตอบกับเหตุการณ์ ที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด แล้วก็ไม่ ตื่นตระหนกตกใจจนทำอะไรไม่ถูก ทำให้สามารถจัดการกับสิ่งที่ เข้ามา ได้อย่างถูกต้อง เพราะว่าการที่เราฝึกจิต ให้มีสติตั้งมั่นที่ดีทำให้เราสามารถแยกผู้รู้คือตัวจิต ออกจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งปกติ จิตกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะไปด้วยกันคือ ถูกเหตุการณ์ลากพาไปด้วย แล้วก็ทำให้สามารถออกจากความตื่นตระหนก หรืออารมณ์ที่เป็นลบซึ่งเกิดขึ้นขณะนั้นได้ โดยอารมณ์ที่เป็นลบต่างๆนานา อย่างเช่น ความกลัวความโกรธความไม่พอใจ การมีสติตั้งมั่นจะทำให้เรา อาจจะพบเหตุการณ์ ตรงหน้าที่วิกฤตก็สามารถที่จะมีสติและรู้ได้ว่า ควรทำอย่างไรต่อไป การมีสติตั้งมั่นรู้ตัวทั่วพร้อมยังช่วยเราในขณะที่ กำลังจะจากโลกนี้ไปยังภพภูมิต่างๆซึ่งมักจะกล่าวกันว่าการไปสู่ภพภูมิใดๆ ย่อมขึ้นกับอารมณ์สุดท้ายก่อนที่ดวงจิตจะออกจากร่าง จึงควรจะต้องให้จิตสุดท้ายของเราอยู่ในอารมณ์ที่เป็นกุศล คิดถึงสิ่งที่ดีเพื่อให้นำไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ แต่ในความเป็นจริงโดยทั่วไป หากไม่มีการฝึกจิตให้มีสติตั้งมั่น ก็ยากมากที่จะควบคุมอารมณ์ ให้อยู่ในกุศล ขณะที่ ถึงวาระจิตสุดท้าย แต่กลับจะมีการเตลิดไปคิดหรือเกิดอารมณ์ต่างๆนานาจะควบคุมไม่ได้ เช่นเกิดความกลัวเกิดความโกรธเกิดความวิตกต่างๆนานา เกิดห่วงคนที่อยู่ข้างหลัง อันนี้ก็จะส่งผลให้ไม่สามารถกำหนดภพภูมิที่ดีอย่างที่หวังได้ การเจริญสมาธิภาวนาจนจิตมีสติตั้งมั่น จึงมีประโยชน์มีความสำคัญยิ่งต่อชีวิต ทั้งยามปกติ ยามวิกฤต และยามสุดท้ายแห่งชีวิต